สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายของชาวลัคนาธนูราศีธนูนะครับในเรื่องของความรักเนาะเป็นดวงรายไตรมาสนะครับให้ผลในช่วงของเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนาเลยนะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับขอให้เอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่เนาะสำหรับคนโสดก็ขอให้ไปเป็นในกำลังใจในการที่เจอความรักที่ดีเรื่องราวที่ดีนะครับในเรื่องของความรัก นะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับโดเริ่มใส่รายละเอียดที่แบบ full option มาคิดว่าน่าจะตั้งแต่เดือนต่อก็เดือนมีนา รายละเอียดในการที่ ติดต่อทาง LINE นู่นนั่นนี่เพื่อที่ว่าจะแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวเนาะก็ เพิ่มให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะขอติดต่อดูดวงส่วนตัว อะไรก็ตามนะครับขอว่าให้ติดต่อผ่านทาง LINE นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็น Facebook Page ด้วยก็ได้นะครับ ก็คือ D.O.Activity ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับก็ฝากกดไลค์เพจด้วยนะครับ ในส่วนของ YouTube เนี่ยจะมีช่อง Community ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เนาะ แล้วก็ ฝากติดตามคอนเทนต์นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโดยจะอยู่2ช่วงอยู่2จุดนะครับก็คือ ทาง Facebook Page ด้วยแล้วก็ทาง Community นะครับก็เพิ่งได้มาจาก9ตอนแรก600กว่าเนาะตอนนี้ขึ้นไปเป็น900กว่าแล้วจะ1,000แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่ทำให้โดมี เรียกว่าบางคนเนี่ยถึงขนาดว่าทำให้โดมีกินมีใช้นะครับแล้วก็ต่อยอดในสายในการทำเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ขอบคุณมากๆครับทุกกำลังใจและกำลัง สนับสนุนนะครับในการที่ทำให้โดทำช่องต่อนะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าวันนี้ครบ1,000นี่คงอัดเป็นคลิปพิเศษให้อะเนาะ แล้วก็ฝาก สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนาะ หรือคนที่ Subscribe อยู่แล้วแล้วดูอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าสวัสดีสงกรานต์นะครับใส่เสื้อรับสงกรานต์เลยแหละ <laughs> นะครับพอดีรีบกลับมาพอบึ่งกลับมาเสร็จปั๊บเราก็มีความรู้สึกว่า เดี๋ยวบางจุดบางช่วงเราอาจจะลืม ไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่อยากทิ้งช่องนะครับก็เลยขอว่าอัดให้เสร็จให้จบเป็น process ทีละเซตไปทีละเซตไปทีละเซตไปอย่างนี้จะโอเคกว่านะครับเพราะเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์นะครับคิดว่าของเดือนพฤษภาเนี่ยน่าจะได้เลิกในการทำแล้วนะครับแต่คิดว่าน่าจะพยายามไม่ไปบีบกันช่วงปลายเดือนนะครับเพราะเนื่องจากว่าปลายเดือนโนมีสัมมนาเนาะสัมมนาไม่ใช่สัมมนาเกี่ยวกับการดูดวงไม่ใช่สัมมนาเรื่องของการศึกษาของมหาวิทยาลัยที่โดอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ ดูแลช่องเท่าที่ควรขอโทษด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับชาวธนูเนาะ ชาวธนูก็ต้องบอกก่อนว่าใน คนที่มีคู่ก่อนนะมีแฟนมีคู่ คบกันมากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปดูเฟสแรกเฟสหลังนะครับก็ เป็นคนโสดไม่ว่าจะโสดสนิทโสดมีคนเก่าอะไรก็แล้วแต่มีนะครับในเรื่องของเฟสด้านเฟสหลังเนาะ แล้วก็จะมีคำแนะนำในเรื่องของ ไพ่ Oracle นะครับให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครใจดีทำ time stamp ให้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่างแรกก่อนชาวธนูก็ต้องบอกก่อนว่า จริงๆมีคนที่คบกันก่อนนะ มันเหมือนกับว่า อาจจะได้ข่าวดีอะไรจากเรื่องจากคนรักนี่แหละ ค่อนข้างที่จะ support อะไรกันค่อนข้างดี ปัญหาอะไรหลายๆอย่างมันเหมือนกับว่าช่วยกันแก้ไขเป็นลักษณะของการที่ว่าช่วยกันแก้ไขครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอีกคนนึงนั่งอีกคนนึงคิด เป็นลักษณะแบบเนี้ยแล้วภาพรวมของความสัมพันธ์ก็คือเหมือน จริงๆอาจจะเป็นลักษณะของการที่ผู้หญิงคนนึงบล็อกแต่ทีเนี้ยพอมองในไพ่2ใบแล้วทีเนี้ยใบสรุปประกอบกันเรามีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าช่วยกันอะช่วยกันทำมาหากินและดูแล ไม่ให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ ถ้ามีปัญหาน่าจะเป็น อาจจะเป็นแฟนของชาวธนูซะส่วนใหญ่ที่บางทีอาจจะมีแบบ เรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเขาเคลียร์ให้ไหมเคลียร์ให้นะครับต้องบอกก่อนอย่างนี้เลย ช่วงเดือน เข้าไตรมาสก่อนเนาะเดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเป็นยังไงเดือนเมษาก่อนนะ เดือนเมษาเรามีความรู้สึกว่า บางคนอาจจะต้องเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้เจอกับแฟน บางคนมันเป็นลักษณะของการที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะชาวธนูจะรักษาภาพลักษณ์ตัวเอง จะรักษาการเป็นหรือเป็นวุฒิภาวะก็ได้ในบางคน จะไม่มีอีโก้กับแฟนนะ แต่จะเป็นการรักษาวุฒิภาวะและความสมดุลในตัวเองว่า ฉันต้องเป็นคน control ในความสัมพันธ์แม้ว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนชาวธนูจะดึงความสัมพันธ์แทรกเข้ามา เป็นลักษณะแบบนี้ได้เลย นะครับ อาจจะดึงความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามานะครับขออนุญาตต่อเลยนะครับพอดีว่าเมื่อกี้ ติดนิดเดียวนะครับ แต่ถามว่าไปจากกันได้ไหมไม่ มันเป็นลักษณะของการที่ว่า <laughs> มันเป็นลักษณะของการที่ บางคนนี่เป็น จะไม่อยากเสีย ชาวธนูไปเลย แม้ว่าอาจจะเป็นคนชักศึกเข้าบ้านก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยชักศึกเข้าบ้านแล้วเหมือนกับว่าไม่อยากปล่อยเลยยิ่งถ้าชาวธนูเป็นตัวจริงของเขาด้วยนะเขาจะไม่ปล่อย หรือในอีกกรณีหนึ่งมันอาจจะเป็น ความสับสนอะที่เวลาพูดคุยกันแล้วมันทำให้แบบ แต่เขาจะแพ้ชาวธนูตรงที่ชาวธนูอะ วุฒิอย่างที่เราบอกเนาะมันมีไพ่ The Emperor ขึ้นมาชาวธนูบอกเลยว่าเดือนเมษาค่อนข้างโตกว่าคนรักมากๆซึ่งมันทำให้บางทีทัศนคติบางอย่างมันอาจจะไม่ถูกใจเขา <coughs> มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ขัดใจกันบ้าง ในช่วงเมษานะ ช่วง พฤษภานี่ก็ต้องบอกว่า ก็ในเมื่อเคลียร์กันในช่วงเมษามันไม่ลงตัวเนาะ พฤษภาก็เลยเป็นคนใจกว้างซะเลย มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นคนใจกว้างซะเลย และเป็นคนที่สาธารณะมากๆแต่ขอโทษเถอะ ทำนั้นไม่สุดนะครับเพราะอะไรชาวธนูคุมเข้มเลยครับ ขึ้นมากับ8เหรียญนะครับเป็นลักษณะของการที่ให้ข้อตกลงอะไรกันบางอย่างเนาะ แม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมีกรณีที่ไม่ปกติขึ้นมาเช่นอาจจะนำความสัมพันธ์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนำศัตรู ทางความรักเข้ามาหรือเป็นการที่ นำปัญหาในเรื่องของเชิงผลประโยชน์นู่นนั่นนี่เข้ามา ควบคุมแล้วครับ เพราะบอกแล้วว่า ช่วง ไตรมาสเนี้ยชาวธนูค่อนข้าง มีวุฒิภาวะสูงมากในการควบคุมแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าแฟนทำตัวไม่น่ารักหรือมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากล บอกเลยว่า แรง <laughs> แรง แฟนชาวธนูมีสิทธิ์หงายเงิบนะครับต้องบอกก่อนเลย เพราะใบต่อมาในช่วงมิถุนาคืออะไรปะ Eight of Swords เงิบไหมล่ะ บางคู่นี่ปักหลักเลยล่ะปักธงเลยล่ะ อย่าหือกับแม่ <laughs> อย่าหือกับแม่ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะอะไร Justice ขึ้นมา น่าจะเป็นการที่แบบ เป๊ะเลยแหละต้องเป๊ะต้องระเบียบทุกระเบียบนิ้วอ่ะ จะมาหือมาอือกับฉันไม่ได้ฉันไม่ยอม ยิ่งถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางอยู่แล้วถ้าเกิดว่า ในบางคู่อ่ะจะไปก็ไปไม่ได้พอไปเสร็จแล้วมานั่งหึงหวง ในบางคู่มันเป็นของการที่ว่า ทำไมตึงกันจังเลย หลวมๆกับฉันบ้างไม่ได้เหรอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่า ใจอ่ะไม่ได้อยากทำ รู้เลยว่าใจไม่ได้อยากทำแต่การพูดคุยกันหรืออะไรบางอย่างมันทำให้แบบคู่ที่ปกติก่อนนะคือคู่ที่ปกติอ่ะมันเป็นลักษณะของการที่ว่า เธอจะไปซ้ายเธอจะไปขวา มันไม่ถูกกันสักทีอ่ะทำไมอ่ะมันเป็นคู่รักกันนะ <laughs> มันเป็นลักษณะแบบเนี้ย แต่พอถึงเวลานะ บางคู่อาจจะไปกันจริงๆแต่ก็ไม่ไปไปไม่สุดเพราะอะไร ไปแล้วอึดอัดครับ ยังห่วงกันอยู่เลย แต่ไม่พูดดีๆนะ ใบในตรงกลางอันนี้เป็นใบความสัมพันธ์เนาะโดยสรุป ก็คือ เป็นดาบเลยอะแบบโอ้โหโพ่งเลยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง control อารมณ์ ไม่ลงอารมณ์กันเยอะ หรือในอีกกรณีถ้าเป็นเบาๆหน่อย จะเป็นการที่แบบว่าพยายามใช้เหตุผลบนความ เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดของตัวเอง เป็นลักษณะแบบนั้น พยายามให้แฟนเห็นว่าในสิ่งที่กำลังทำอยู่มันไม่แฟร์กับเรา ประมาณนั้นเลย ต้องการความแฟร์ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชาวธนูต้องการความแฟร์ บางคนมีปัญหาในเรื่องของความรักที่ไปแล้วไม่ไปรับ บางคู่นะ แฟนชาวธนูเป็นยังไงบ้างนะครับคนที่ชาวธนูคบอยู่ดิวอยู่หรือคบกันมาแล้วนะฮะเป็นยังไง นานแล้วนะครับมากกว่า 3-6 เดือนเนาะเป็นยังไง ต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกเนาะอย่างที่เราบอกเลยทัศนคติหลายๆอย่างบางทีอ่ะมันเหมือนกับไม่ตรงกัน แต่ก็จะไปต่อนะ ในบางคู่อ่ะน้อยมากเลยที่แบบ ในช่วงเมษายังไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ช่วงพฤษภา ขอโปรยเสน่ห์บ้างนะ ขอเคมีสาธารณะเป็นคนใจกว้าง ในอีกกรณีมันอาจจะเป็นการที่แบบอยาก ปล่อยวางในสิ่งที่ชาวธนูตึงกับเขา แม้ว่าจะตึงมากน้อยแค่ไหนแต่เขาก็จะปล่อย ปล่อย ไม่เชิงปล่อยชิลมันเป็นเหมือนกับว่า ปล่อยให้ โอเคสักพักหนึ่งอารมณ์ดีแล้วกลับมาคุยกันใหม่ เพราะในช่วงมิถุนาเนาะ ความหวานมันกลับมาพยายามจะหวานด้วยอ่ะ ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าเขาไปสร้างปัญหามาเองเนี่ยนะถ้าพระอ่านประกบกันนะ คือบางทีอ่ะเขาก็สับสนแหละว่าเขาจะอยู่หรือจะไปจะเลือกอีกคนดีหรือไม่เลือกอีกคนดีแต่ถามว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยถ้าชาวธนูเป็นตัวจริงอ่ะเขาจะกลับมาหวานจะกลับมาแบบ ทำให้เหมือนตอนคบกันแต่ด้วยความที่เขามีเคมีสาธารณะมาก เป็นคนของประชาชนมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่หยุดอ้อยไม่หยุดโปรยเสน่ห์ไม่หยุด flirt อะ <laughs> ตลกเนาะ ทั้งที่ชาวธนูพูดแล้วว่า ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ ลึกๆฉันไม่เอา แล้วขึ้นมาชัดมากเลย ก็ ถ้าอยากบริหารสมองกับคน ที่นำความสัมพันธ์หรือนำ อีกความสัมพันธ์หนึ่งแทรกเข้ามาเนี่ย ดูก็ไม่จัดนะว่าจะยังไง แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการทัศนคติที่มันไม่ค่อยตรงกันก็ต้อง ลึกๆอยากให้กำลังใจมากกว่าจะไปตึงใส่กันนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เลย <laughs> คนโสดนะโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง โสดสนิทเรามีความรู้สึกว่าถ้ามีคนเก่าๆคุณไม่เอาแน่ๆล่ะถึง <laughs> มาแล้วก็เหมือนเดิม ทั้งโสดสนิทและโสดมีคนเก่านะ โสดที่มีเพิ่งมีคนคุยหรือเพิ่งจีบกันใหม่ๆเรามีความรู้สึกว่า คุยกันแรกๆก็รู้เลยว่าบางทีอ่ะ เราค่อนข้างคาดหวังลึกๆเลยว่าค่อนข้างคาดหวังว่า อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นในสิ่งที่เราต้องการ แต่ถามว่าเป็นได้ไหมบางช่วงเขาเป็นให้ไม่ได้นะครับ เพราะยิ่งคุณต้องอย่าลืมนะว่าคุณก็โสดเหมือนกันและเขาก็โสดเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เขาจะมีอีกคนนึง เป็น Battle Royale เลย 4-5 คนอะไรเงี้ยไม่ผิดนะ <laughs> ไม่ผิดนะบอกก่อน เพราะฉะนั้นการไปคาดหวังอะไรกับเขาเยอะๆเนี่ย อาจจะไม่ได้เท่าที่ควรเพราะโดเห็นเลยว่าบางคนน่ะ ห่วงแล้วทั้งที่ยังไม่ได้ตกลงปลงใจอะไรกันเลย คืออยากให้พอดีพอดีเนาะ เพราะคนที่เขาเลือกเขาก็มีสิทธิ์ในตัวตนของเขาอีกทางหนึ่งเหมือนกันอะเพราะว่า คุณยังไม่ได้เป็น ยังไม่มีการตกลงปลงใจเป็นแฟนเนาะก็ต้องบอกแบบนี้ ในบางคู่ก็มีปัญหาที่แบบว่าคนเก่าๆฝั่งเขานะฝั่งเขาอาจจะมีคนเก่าๆที่บางทีเขาอยากตัดจบแต่มันเหมือนมันจบกันไม่ลง แล้วปัญหามันก็เลยยืดมานานแล้วก็ยังมาเจอชาวธนูอีกอะไรแบบเนี้ยสำหรับคนโสดเนาะ ปัญหาคืออยากให้เติบโตมากกว่านี้อย่าเอาความเป็นเด็กหรือความเป็นอะไรมาพูดกัน อย่างที่บอกเนาะแรกๆคุณรักษาภาพลักษณ์ดีมากเลยในช่วงต้นไตรมาสช่วงเมษาช่วงต้นไตรมาสเพราะฉะนั้นรักษามันต่อไปครับ ถ้ามันมีในเรื่องของคน 2-3 คนหรือมันมีปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์อะไรก็ตามตกลงกันให้ดีเอาให้ชัด มีการพูดคุยกันนะ แล้ว คำพูดเป็นนายคุณเลยครับในช่วงไตรมาสนี้ ความรักของคุณจะสดใสหรือไม่สดใสขึ้นอยู่กับคำพูดและ ทัศนคติหรืออะไรบางอย่างการพูดอะไรกันบางอย่างที่บางทีมันอาจจะไม่ลงรอยกันหรือเผลอทำร้ายเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวอันนี้ต้องระวัง นะครับ แล้วก็หยุดโปรยเสน่ห์โดยถ้าไม่จำเป็น ซึ่งบางทีมันอาจเกิดขึ้นสลับกันได้ไงเพราะด้วยความที่ว่าขึ้นใบใหญ่มา แล้วอยู่ๆมีเรื่องของการหึงหวงด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่า ถ้าง้อก็อยากให้มันมีการแบบ หลุมหลวมกับเขาบ้างอ่ะไม่ต้องตึงกับเขาตลอดก็ได้นะ <laughs> ถ้าเป็นชาวธนูอ่ะ เพราะบางทีมันสร้างความอึดอัดให้เขาถ้าเขาแบบว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นจริงๆอะไรเงี้ยมันก็น่าเห็นใจเขาอยู่นะ เพราะเหมือนช่วงนี้คุณแบบ ตึงทุกเรื่องเลยอ่ะตึงกับคนที่แบบ คือเขาอาจจะไม่น่ารักสำหรับคุณในบางเวลาแค่นั้นเอง เนาะ อ่ะไพ่เอาเราขึ้นอยากบอกอะไร Acceptance of Love ครับ คนมีคู่นี่ชัดมากเลยเลือกมาแล้วนะ ไม่ได้เลือกมาเป็นคู่ ไฟ ยิ่งความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติ อย่าคิดจะเปิดฮาริมหรือเปิด Battle Royale เด็ดขาดเลยนะเพราะถือว่าคุณเลือกแล้ว โตให้มากขึ้น หรือบางทีมันอาจจะเป็นการโตฝั่งเดียวเพราะฉะนั้นทำให้โตให้พร้อมกันให้มีวุฒิภาวะเหมือนกัน Be in service เปลี่ยนจากการที่มาตึงใส่กันมาเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะดีกว่าไหม ช่วยเหลือกันยังไง support กันยังไงทำเหมือนเดิมให้เป็นประจำให้มันเป็นสม่ำเสมอ จะได้ไม่เกิดภาวะของการที่ บางคู่มันมีน้อยใจแหละเพราะว่าการช่วยกันการดูแล support กันมันไม่สม่ำเสมอจริงๆแล้วยังจะมีในเรื่องของปากเสียงด้วยที่แบบบางทีก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่ คนโสด ให้ดูว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาสามารถ support อะไรเราได้บ้าง ตามให้นะ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของการเงินหรอกแต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่บางทีอ่ะเขาส่งมาหาเราได้แบบแล้วเราสัมผัสได้ แล้วเรารู้สึกว่า เราได้รับการเติมเต็มอะประมาณนั้น ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่ได้รับการเติมเต็มหรืออะไรก็ตามนะ ก็อย่ารับเข้ามาจะดีที่สุด เพราะคนเก่าๆคุณก็ไม่รับอยู่แล้ว ก็ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ <laughs> Six Beauty ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตามเนาะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย ทำให้มันสดใสดีกว่าจะมานั่งตึงกันจนเกินเหตุ เกินพอดี แล้วบางทีเรามานั่งเสียใจทีหลังมันก็ไม่คุ้มกันเนาะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะอันเนี้ย ถ้า clear out the old ถามใจตัวเองดีนะ ว่าการที่บางคนมันมีขุดเรื่องเก่าๆตีขึ้นมา พอดีเห็นไพ่ใบนี้แล้วก็ดูอ่านนะไพ่รวมๆ น่าจะมีเรื่องเก่าๆด้วย ขุดขึ้นมาพูด ไม่อยากให้ทำนะ เคลียร์ออกให้หมด แล้วถามใจตัวเองดีๆ ในคนมีคู่ก็ถามใจว่าคนเนี้ย ยังเป็นคู่ของเราจริงๆหรือเปล่า ถ้าเป็นคู่ของเราจริงๆ คนเก่าๆ เรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ ต้องถูกเคลียร์ในช่วงไตรมาสนี้ คนโสด ถ้าคนที่เข้ามา มีปัญหาอยู่ โอเค เคลียร์ให้เสร็จ ทำให้มัน คลีนคลีน อย่ารับเข้ามาในทั้งที่ หรือมันเป็นลักษณะของการที่ว่า ทัศนคติอะไรที่มันเคยเจอเรื่องอะไรเดิมๆมาเนาะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะเจอเรื่องอะไรเดิมๆมา เคลียร์ออกก่อน เคลียร์กันและกันก่อน ว่าอยากได้คนแบบเนี้ยเข้ามาในชีวิตนะ ฉันไม่อยากได้คนแบบเดิม ฉันอยากได้คนแบบใหม่ ความสัมพันธ์ที่เป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ ฉันไม่อยากเอาประสบการณ์เดิมมาใช้กับตัวเอง มาใช้ในชีวิตคู่ของกันและกัน ในเวลาที่มัน ถ้าเกิดมันไปต่อแล้วอะ สมมติบางทีอ้าวพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วบางทีอ้าว อยู่ๆโพ่งเป็นคนเก่าขึ้นมา บางทีก็โพ่งเรื่องเก่าๆขึ้นมา เอามาขุดกันนะ ให้มันเกิดประโยชน์อะไร ถามตัวเองดีๆนะ ถ้าคิดจะอันเนี้ยนะครับ ขอบคุณนะครับชาวธนูนะครับ มีความสุขมากๆในช่วงสงกรานต์เนาะ ไปไหนมาไหนเดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ